ไม่ทุกข์กับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ ชีวิตของมนุษย์นั้นถูกล้อมรอบด้วยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา บางสิ่งเปลี่ยนด้วยกาลเวลาบางสิ่งเปลี่ยนด้วยเหตุปัจจัยภายนอก บางสิ่งแม้เราไม่อยากให้เปลี่ยนแต่มันก็เปลี่ยนอยู่ดีเพราะมันไม่ขึ้นกับใจของเรา ไม่ขึ้นกับความพยายามไม่ขึ้นกับคำอธิษฐาน เมื่อเรายอมรับว่ามีสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ เราจะพบว่าความทุกข์ส่วนใหญ่ในชีวิต ไม่ได้เกิดจากสิ่งนั้นโดยตรงหากแต่เกิดจากใจที่ต่อต้านสิ่งนั้น เกิดจากความคาดหวังว่าสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้จะเปลี่ยนไปตามใจเรา เราไม่สามารถย้อนเวลาได้ ไม่สามารถทำให้ใครบางคนกลับมารักเรา ไม่สามารถหยุดยั้งความแก่ความเจ็บหรือความตาย เราไม่สามารถทำให้โลกภายนอกอยู่ในความควบคุมทั้งหมด และเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยคนอื่น ด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ สิ่งเหล่านี้เมื่อเปลี่ยนไม่ได้หากเรายังยื้อยังฝืนใจ ยังอยากให้เป็นไปอย่างอื่นนั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกข์ แต่ธรรมะสอนเราว่าทุกข์ย่อมดับได้หากรู้จักปล่อยอย่างเข้าใจ การไม่ทุกข์ไม่ได้แปลว่าเราชินชาหรือเฉยเมยกับชีวิต ไม่ทุกข์ไม่ได้แปลว่าเราปล่อยให้ชีวิตไหลไปอย่างไร้ความรับผิดชอบ แต่ไม่ทุกข์เพราะใจเข้าใจตามจริงว่าสิ่งใดไม่ควบคุมได้ก็ไม่ยื้อสิ่งนั้น สิ่งใดเป็นธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงก็ยอมรับความเปลี่ยนแปลง สิ่งใดเป็นผลของการกระทำในอดีตก็เรียนรู้และวางใจให้นุ่มนวลกับสิ่งที่เกิดขึ้น เหมือนดั่งใบไม้ที่ร่วงหล่นจากต้นในฤดูใบไม้ร่วง ไม่มีเสียงร้องไม่มีการปฏิเสธไม่มีการเรียกร้องให้กลับไปเขียวสดอีกครั้ง มันแค่ร่วงลงสู่พื้นอย่างสงบอย่างเข้าใจ เพราะนั่นคือธรรมชาติของมัน ใจของผู้ฝึกธรรมก็ควรเป็นเช่นนั้น ฝึกมองทุกสิ่งด้วยความจริงไม่ใช่ความคาดหวัง ฝึกอยู่กับปัจจุบันโดยไม่ถวิลหาคืนวันเก่า ฝึกปล่อยความรู้สึกผิดความเสียใจหรือความเสียดาย ไม่ใช่เพราะมันไม่มีอยู่จริงแต่เพราะเราเห็นตามจริงว่าการเก็บไว้ยิ่งก่อทุกข์และการปล่อยนั้นคือเมตตาต่อตนเอง การไม่ทุกข์กับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ คือความกล้าหาญรูปหนึ่ง คือความอ่อนโยนที่ตั้งอยู่บนปัญญา คือการยอมให้ชีวิตเป็นครู แม้จะต้องผ่านบทเรียนที่เราไม่เลือกเอง จงอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง แต่อย่าเหนื่อยกับการดิ้นรนฝืนธรรมชาติ จงตั้งมั่นอยู่กับสิ่งที่เรายังทำได้ยังเลือกได้ยังเปลี่ยนได้ คือใจของตนเอง หากใจนี้มั่นคงพอต่อให้โลกเปลี่ยน ต่อให้เขาไม่กลับมาต่อให้เวลาไม่ย้อนกลับ เราก็จะไม่หลงทุกข์กับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้อีกต่อไป เมื่อใจเริ่มเรียนรู้ว่าไม่อาจเปลี่ยนบางสิ่งได้ก็เหมือนการค่อยๆวางของหนักที่เคยแบกไว้บนบ่าเราอาจเคยเฝ้าคิดถึงคำพูดที่เคยทำร้ายใจ เคยย้อนกลับไปแก้ไขสถานการณ์ในความคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เคยพยายามเปลี่ยนใจคนที่ไม่เข้าใจเรา หรือรอคอยการยอมรับจากใครบางคนที่ไม่มีวันหวนกลับมาให้สิ่งนั้น แต่พอวันหนึ่งเรามองเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ของที่เราควรแบก ไม่ใช่ภาระของใจอีกต่อไปเราจึงค่อยๆวางมันลงวางด้วยความรู้ วางด้วยความเข้าใจและวางด้วยเมตตาต่อตัวเอง สิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ไม่ใช่อุปสรรคในการดำเนินชีวิต แต่คือสนามฝึกใจให้เข้มแข็งเป็นพื้นที่ที่ธรรมะได้แสดงตัว คือโอกาสให้เราเรียนรู้ว่าความสุขที่แท้ไม่ได้เกิดจากโลกภายนอกเปลี่ยนไปตามใจ แต่เกิดจากใจที่เห็นชัดว่าอะไรควรแบกอะไรควรวาง ยกตัวอย่างเช่นคนบางคนอาจถูกเลี้ยงดูมาด้วยคำตำหนิถูกเปรียบเทียบถูกลดคุณค่า และโตมาด้วยใจที่ไม่มั่นคงกลัวผิดหวังกลัวไม่ได้รับความรัก หากเขาใช้ทั้งชีวิตเพื่อจะให้พ่อแม่หรือคนรอบตัวเปลี่ยนมาเข้าใจ เขาอาจไม่มีวันเจอความสงบ แต่ถ้าวันหนึ่งเขาเปลี่ยนจากการพยายามให้โลกเข้าใจ มาเป็นการเข้าใจตนเองด้วยเมตตาและให้อภัยกับอดีต ความทุกข์ที่เคยแน่นในอกจะค่อยๆเบาลงเหมือนควันจาง ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบคนรอบตัวไม่ต้องเข้าใจเราทุกอย่าง แค่เราเข้าใจตนเองและไม่โทษตัวเองซ้ำๆ เพราะอดีตเปลี่ยนไม่ได้ ดังที่เคยมีผู้กล่าวไว้ว่า เราไม่อาจควบคุมคลื่นลมในทะเลได้ แต่เราเลือกวิธีพายเรือของเราได้ ธรรมะก็เช่นกันไม่ได้สอนให้โลกสงบ แต่สอนให้ใจเราสงบท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลง เมื่อเราหยุดโทษโชคชะตา หยุดเรียกร้องให้โลกกลับมาเป็นเหมือนเดิม หยุดหวังว่าทุกคนจะยอมรับเข้าใจและอยู่เคียงข้างเราเสมอ วันนั้นแหละเราจะเริ่มมีความสุขอย่างแท้จริง เพราะความสุขที่แท้ไม่ได้มาจากโลกที่สมบูรณ์ แต่มาจากใจที่ไม่เรียกร้องให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจเรา มาจากใจที่เห็นตามความเป็นจริง และยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ด้วยความสงบและเบิกบาน เมื่อใจยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ เราจะเห็นว่าการสูญเสียไม่ใช่เรื่องผิดธรรมชาติ การจากลาไม่ใช่สิ่งเลวร้าย และความเปลี่ยนแปลงในร่างกายไม่ใช่สัญญาณของความเสื่อม แต่คือธรรมชาติที่กำลังทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อตรง เรามักรู้สึกทุกข์กับการสูญเสียเพราะใจยังยึดติดกับของของเรา เมื่อคนที่เรารักจากไปเราเจ็บ เพราะเราเคยคิดว่าเขาควรอยู่กับเราไปนานๆ ควรตอบแทนความรักควรดูแลเราควรไม่จากไปก่อน แต่ในความเป็นจริงชีวิตไม่เคยสัญญาว่าใครจะอยู่กับใครนานแค่ไหน ชีวิตเพียงอนุญาตให้เราได้พบกันชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น หากเรารู้ทันตรงนี้เราจะมองความสัมพันธ์ด้วยความอ่อนโยน จะรักโดยไม่ต้องยึดจะห่วงใยโดยไม่ต้องครอบครอง จะให้อย่างเต็มใจและยอมรับวันที่ไม่มีโดยไม่พร่ำบ่น การจากลาก็เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการจากเพราะความตายหรือจากกันเพราะใจไม่เหมือนเดิม ใจที่ฝึกแล้วจะไม่ตีความการจากลาเป็นความล้มเหลว แต่จะมองว่านี่คือบทหนึ่งของหนังสือชีวิต เมื่อบทนี้จบลงก็แค่เปิดไปหน้าถัดไปโดยไม่ต้องฉีกหน้าก่อนทิ้ง และในที่สุดเราจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย วัยเด็กผันผ่านเป็นวัยรุ่น วัยรุ่นเติบโตเป็นวัยทำงาน เส้นผมเปลี่ยนสีความทรงจำเปลี่ยนรูป สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เหตุให้เสียใจ แต่คือบทเรียนที่เตือนเราว่า อะไรคือสิ่งสำคัญจริงๆ เมื่อยังหนุ่มสาวเราอาจยึดติดกับรูปร่างหน้าตา พอวันหนึ่งร่างกายเริ่มร่วงโรยจิตใจจึงหวั่นไหว แต่หากใจได้รับการฝึกด้วยธรรมะ จะรู้ว่าความงามภายนอกนั้นแปรผัน แต่ความงามภายในความกรุณาความเข้าใจความนิ่งสงบ ยิ่งกาลเวลาผ่านยิ่งเป็นประกาย พระพุทธองค์ทรงเตือนว่า สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา เป็นวรรคธรรมที่ไม่ใช่แค่บทท่องจำ แต่คือคำจริงที่ช่วยให้ใจวางได้ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเมื่อเรามีธรรมะประจำใจ แม้ใครจากไป แม้ชีวิตไม่เป็นไปตามฝัน แม้ร่างกายเปลี่ยนไป แม้โลกจะไม่อ่อนโยนอย่างที่เราหวัง เราก็ยังอยู่ได้อย่างสงบ ไม่ใช่เพราะโลกใจดี แต่เพราะใจเราเห็นตามจริง และเลือกไม่ทุกข์กับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้อีกต่อไป เมื่อใจค่อยๆปล่อยจากความยึดมั่นในสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ เราจะเริ่มสัมผัสสิ่งหนึ่งที่ลึกและละเอียดกว่านั่นคือ ความว่าง ความว่างไม่ได้หมายถึงความว่างเปล่าแบบสูญสิ้น แต่เป็นความว่างจากการแบก ว่างจากการดิ้นรนฝืนธรรมชาติ ว่างจากความอยากให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างใจ และในความว่างนั้นเองเราจะพบความรู้สึกเบา เบากับโลกเบากับชีวิตเบากับตัวเอง ใจที่เคยแน่นเคยหน่วงเคยเป็นเหมือนหินหนัก เมื่อไม่ยึดเมื่อวาง มันก็เหมือนเมฆที่ลอยในท้องฟ้า แค่ลอยไม่เกาะไม่กักไม่ฝืนที่สลง และในความเบานั้นจะมีพลังแฝงอยู่ คือพลังแห่งการเห็นชัด พลังแห่งความรู้ตัว พลังแห่งความเมตตาแม้ต่อสิ่งที่เคยทำให้เราทุกข์ เราจะเริ่มเข้าใจว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่เราจะควบคุมได้ตลอด แม้แต่ใจตัวเองในแต่ละขณะยังเปลี่ยน ความคิดความรู้สึกความจำความหวังความกลัว ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ใจที่ฝึกเห็นตรงนี้เรื่อยๆจะไม่เหนื่อยกับความคิด จะไม่หลงไล่ตามอารมณ์ จะไม่ตกใจเมื่อโลกไม่เป็นอย่างเคย เพราะรู้อยู่ลึกๆว่านี่คือธรรมดาของโลก ในที่สุดเราจะใช้ชีวิตด้วยความพอเพียงทางใจ ไม่ใช่เพราะเรามีทุกอย่าง แต่เพราะเรารู้ว่าอะไรคือพอ ไม่พอเพราะความจำเป็นภายนอก แต่พอเพราะใจไม่หิวไม่กระหายไม่ไขว่คว้าในสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้อีกต่อไป ชีวิตที่ไม่ต้องแบกความคาดหวังจากใคร ไม่ต้องกดดันตัวเองให้เป็นแบบที่คนอื่นชอบ ไม่ต้องเอาชนะอดีตไม่ต้องกังวลอนาคต แค่ตื่นมาและอยู่กับปัจจุบันอย่างรู้ตัว ก็เป็นชีวิตที่สงบอย่างประเสริฐแล้ว และหากจะปิดท้ายด้วยข้อเตือนใจในทางธรรม ก็ขอทิ้งไว้ว่า ความทุกข์มักเกิดเมื่อใจอยากให้สิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไป แต่หากเห็นตามจริงว่าโลกเป็นเช่นนั้นเอง ใจก็จะปล่อยใจก็จะวางใจก็จะเป็นอิสระ ในความว่างจากการยึด จะมีพื้นที่ให้เมตตาความเข้าใจและความสงบ ค่อยๆงอกงามขึ้นในใจเรา ไม่เร่งไม่ต้องไขว่คว้า แค่ค่อยๆอยู่กับมันเห็นมันด้วยใจที่ไม่หลงไม่ฝืน เมื่อใจเข้าถึงความว่างจากความยึดมั่นเราจะเริ่มมองโลกด้วยสายตาใหม่ สิ่งที่เคยมองว่าเป็นปัญหาอาจกลายเป็นครู สิ่งที่เคยมองว่าเป็นความพ่ายแพ้อาจกลายเป็นการปลดปล่อย และสิ่งที่เคยมองว่าเสียไปอาจแท้จริงแล้วไม่เคยเป็นของเราเลย นี่ไม่ใช่การปฏิเสธชีวิต ไม่ใช่การหลอกตัวเองว่าเราไม่ทุกข์ แต่คือการยอมรับความจริงในความนิ่ง คือการเดินเข้าสู่ใจตนเองโดยไม่หนีไม่ตัดไม่ปิด คือการเปิดใจรับสัจธรรมว่า สิ่งทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นเพราะไม่ใช่ของเรา ไม่อยู่ในอำนาจเราและไม่ยั่งยืน ในความเข้าใจเช่นนี้ความว่างก็ไม่ใช่ความกลวง แต่เป็นพื้นที่ให้ใจเราได้พัก พักจากความคิดที่วนซ้ำ พักจากความรู้สึกผิดที่แบกมานาน พักจากการดิ้นรนเอาชนะสิ่งที่เกินกำลัง จิตที่ฝึกไว้ด้วยการเห็นความเปลี่ยนแปลงตามจริง จะเริ่มนิ่งโดยไม่แข็ง อ่อนโยนโดยไม่อ่อนแอ มั่นคงโดยไม่ยึดติด ชีวิตอาจยังมีลมฝนความไม่แน่นอนความพลัดพราก แต่เมื่อใจยอมรับได้ว่าสิ่งนี้เปลี่ยนไม่ได้ มันก็ไม่ทุกข์อีกต่อไป เพราะไม่ใช่หน้าที่ของเราอีกแล้วที่จะฝืน หน้าที่ของเราคือรู้ทันและวางลงด้วยปัญญา ลองพิจารณาชีวิตเราทั้งหมด มีเรื่องอะไรบ้างที่เปลี่ยนไม่ได้ ลองหยุดเงียบๆสักครู่แล้วถามใจตนเองว่า เรื่องนั้นเรายังแบกอยู่หรือเปล่า มันหนักหรือเปล่า มันยังควรแบกไว้อีกนานแค่ไหน หากคำตอบคือไม่จำเป็นต้องแบกอีกแล้ว ขอให้วางลงเถิด วางด้วยความเข้าใจไม่ใช่เพราะทนไม่ไหว วางด้วยสติไม่ใช่เพราะใจชินชา แล้วจะพบว่าสิ่งที่หนักไม่ใช่เรื่องราว แต่คือการแบกเรื่องราวเหล่านั้นไว้นานเกินไป การไม่ทุกข์กับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ จึงไม่ใช่เพียงธรรมบนหน้ากระดาษ แต่คือการใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระ คือการเดินอยู่ในโลกอย่างเบา โดยไม่หนีโลกและไม่ตกเป็นทาสของโลก หายใจเข้ารู้สึกถึงสิ่งที่แบกอยู่ในใจ หายใจออกค่อยๆวางมันลงทีละเรื่อง หายใจเข้าระลึกรู้ว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป หายใจออกปล่อยให้ใจเป็นอิสระจากสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ จงอยู่กับลมหายใจอย่างสงบ อยู่กับปัจจุบันโดยไม่ฝืนอดีต ไม่กังวลอนาคต แล้วใจจะเบา เบาอย่างมีสติ เบาอย่างไม่หลง เบาอย่างที่ไม่ต้องอาศัยอะไรเลยนอกจากความเข้าใจ เมื่อใจเริ่มปล่อยวางไม่ทุกข์กับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดตามมาอย่างธรรมชาติคือ ความเข้มแข็งภายใน ไม่ใช่ความแข็งกระด้างหรือการปิดกั้นความรู้สึก แต่คือความมั่นคงในธรรมะ ความสงบที่เกิดจากความเข้าใจ ความกล้าหาญที่ไม่หวั่นไหวกับความเปลี่ยนแปลง ใจที่เข้มแข็งเช่นนี้ไม่ถูกพัดพาไปตามกระแสของความทุกข์ ไม่ยึดติดกับความสุขชั่วคราว ไม่หลงในความสำเร็จหรือล้มเหลว แต่จะรักษาความสมดุลในชีวิตได้อย่างนุ่มนวลและมั่นคง ปัญญาที่เกิดขึ้นจากการฝึกฝนใจให้เห็นความจริง จะช่วยให้เราระลึกได้ในทุกขณะว่า ทุกข์เกิดขึ้นได้และดับไปได้ สิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติของมัน สิ่งที่เปลี่ยนได้ก็รู้จักจัดการอย่างไม่ยึดติด การฝึกสติและปัญญานี้ไม่ใช่เรื่องยากเกินกว่าคนธรรมดาจะทำได้ เพียงแค่เริ่มจากความรู้สึกตัวกับลมหายใจในแต่ละวัน เริ่มจากการยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น และไม่ตัดสินตัวเองว่าควรเป็นอย่างไร การฝึกใจเช่นนี้ไม่เพียงช่วยลดทุกข์ในชีวิต แต่ยังช่วยสร้างความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดนอกตัว แต่เกิดจากการเข้าใจและยอมรับชีวิตในทุกมิติ ดังคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า จงเป็นผู้รู้แจ้งด้วยตนเอง เป็นที่พึ่งของตนเอง อย่าเป็นผู้พึ่งพิงผู้อื่น นี่คือทางเดินของผู้ที่ไม่ทุกข์กับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ คือทางเดินของใจที่สงบและมั่นคง ขอให้ทุกท่านใช้ธรรมะนี้เป็นเครื่องมือ ในการดูแลใจของตนเอง ในวันที่ลมแรงในวันที่ฝนตก ในวันที่แสงแดดไม่ส่องถึง จงจำไว้ว่าใจที่สงบอยู่ได้ เพราะไม่ยึดมั่นในสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปล่อยวาง และพบกับความสงบที่แท้จริงในชีวิตทุกวัน การไม่ทุกข์กับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ไม่ใช่เพียงข้อคิดหรือแนวทางในเชิงทฤษฎี แต่คือการฝึกฝนใจให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในทุกๆวัน ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาในเช้าจนถึงก่อนหลับในคืนหนึ่งคืนใด ลองเริ่มต้นด้วยการสังเกตใจของตนเอง เมื่อมีเรื่องที่ทำให้รู้สึกกังวลหรือเสียใจ หยุดและถามใจว่า นี่คือเรื่องที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้จริงหรือ ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยวางไป อย่าแบกความทุกข์นั้นไว้ให้หนักเกินไป ลองฝึกใจด้วยการปล่อยวางทีละน้อย ไม่จำเป็นต้องทำพร้อมกันทีเดียว แต่ทำอย่างมีสติและความเมตตาต่อตัวเอง เมื่อวันหนึ่งใจว่างและเบาขึ้น ความสุขที่แท้จริงก็จะค่อยๆเกิดขึ้นเอง อย่าลืมว่าความเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่แน่นอน ไม่มีอะไรคงอยู่ถาวร และใจที่เข้าใจความจริงข้อนี้ จะเป็นใจที่ไม่หวั่นไหวในทุกสถานการณ์ จงจำไว้ว่าธรรมะไม่ใช่เครื่องมือสำหรับหนีทุกข์ แต่เป็นทางออกที่ทำให้เราเห็นทุกข์ด้วยปัญญา และทำให้เรามีความสุขได้แม้ในวันที่ทุกข์มาเยือน ขอให้ทุกท่านนำธรรมะนี้ไปใช้เป็นเครื่องนำทาง เดินทางในชีวิตด้วยใจที่สงบและมั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ และพบกับความสุขที่แท้จริงในทุกก้าวของชีวิต ขอให้ใจของเราทุกคน เป็นดั่งน้ำในลำธารที่ไหลอย่างนุ่มนวล ไม่ติดขัดไม่ยึดมั่นในก้อนหินใดๆ อยู่ได้อย่างสงบและผาสุกตลอดไป เมื่อใจได้ฝึกฝนและเข้าใจว่าสิ่งใดที่เปลี่ยนไม่ได้ก็ไม่ต้องทุกข์กับมันอีกต่อไป ชีวิตจึงเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างนุ่มนวล เหมือนสายน้ำที่ไหลลื่นผ่านหินผาไม่ติดขัดไม่ดิ้นรน แต่เคลื่อนไปตามทางของมันอย่างมั่นคงและสงบ การปล่อยวางไม่ใช่การละทิ้งความรับผิดชอบ แต่เป็นการยอมรับอย่างลึกซึ้งในความจริง ว่าเราควบคุมได้เพียงใจของเราเท่านั้น และการปล่อยวางนั้นคือการให้ใจได้เป็นอิสระ จากการพัฒนาการของความทุกข์และความยึดมั่น ขอให้ทุกท่านใช้ธรรมะนี้เป็นแสงสว่างในวันที่มืดมิด เป็นเพื่อนร่วมทางในวันที่เหน็ดเหนื่อย และเป็นกำลังใจในวันที่ชีวิตไม่เป็นไปตามคาดหวัง เมื่อใจสงบได้เช่นนี้ แม้พายุแห่งความเปลี่ยนแปลงจะมาเยือนแค่ไหน เราก็ยังยืนหยัดได้อย่างมั่นคง ด้วยใจที่ไม่ทุกข์กับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขจากภายใน จงมีความสงบที่ไม่สั่นไหว และจงก้าวเดินไปบนทางธรรมด้วยใจที่เปิดกว้างและปลอดโปร่ง เมื่อชีวิตดำเนินไปสิ่งที่แน่นอนที่สุดคือความไม่แน่นอน ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามกฎของธรรมชาติ ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่จะอยู่กับเราอย่างถาวร ไม่ว่าจะเป็นความสุขความสำเร็จความรักหรือแม้แต่ตัวตนของเราเอง หลายครั้งเราพบว่าตัวเองกำลังเผชิญกับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ สิ่งที่ไม่สามารถกลับไปแก้ไข สิ่งที่ไม่อาจเรียกร้องให้เป็นดังใจ หรือสิ่งที่ถึงแม้เราจะพยายามอย่างไรก็ไม่สามารถควบคุมได้ หัวใจของผู้ที่ยังยึดติดจะเกิดความทุกข์เพราะอยากให้สิ่งเหล่านั้นเป็นไปตามที่ใจหวัง แต่เมื่อเรามีปัญญาในการมองเห็นว่า การยึดมั่นในสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้คือการเพิ่มทุกข์ให้ตนเองโดยใช่เหตุ เราจึงเริ่มปล่อยวางความคาดหวังเหล่านั้นอย่างนุ่มนวล ปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าใจต้องว่างเปล่าหรือไม่ใส่ใจสิ่งใด แต่คือการใส่ใจอย่างรู้เท่าทัน การดูแลและรับผิดชอบในสิ่งที่ยังอยู่ในอำนาจของเรา พร้อมทั้งปล่อยวางสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม ลองนึกถึงสายลมที่พัดผ่านแม้เราจะพยายามจับมันไว้ สายลมก็ยังคงพัดผ่านไป แต่ถ้าเรารู้จักปล่อยมือ เราจะสัมผัสถึงความเย็นสบายของลม ไม่ใช่ความเจ็บปวดจากการจับกุม ในชีวิตเช่นกัน การยอมรับว่าบางสิ่งเปลี่ยนไม่ได้ เป็นการเปิดทางให้ใจได้พัก พักจากการต่อสู้ พักจากการดิ้นรนที่เหนื่อยล้า ในความสงบนั้นเราเริ่มเห็นความจริงมากขึ้น ว่าสิ่งที่เรามักเรียกว่าความสุขนั้น ไม่ใช่การได้ครอบครองสิ่งใดสิ่งหนึ่งตลอดไป แต่คือการรู้จักปล่อยวาง และมีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนี้ เราสามารถนำธรรมะนี้มาใช้กับความสัมพันธ์ในชีวิต กับคนที่รักเราและคนที่เราเคยรัก เมื่อเรายอมรับว่าไม่อาจควบคุมใจใครได้ เราก็จะไม่ทุกข์กับการเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์ เราจะรักอย่างไม่ยึดมั่น และพร้อมจะปล่อยให้ใครสักคนเดินทางไปตามทางของเขา ในความเข้าใจนี้ความรักจึงเป็นอิสระ ไม่ใช่พันธนาการที่ทำให้ใจเจ็บปวด แต่เป็นความเมตตาที่แท้จริง ทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น นอกจากนี้เมื่อเรารู้จักยอมรับความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย วัยวุฒิที่ก้าวผ่าน ความเจ็บปวดที่เข้ามาเยือน ใจเราจะไม่หวั่นไหวกับภาพลักษณ์ภายนอก เพราะเข้าใจว่าร่างกายคือธรรมชาติอย่างหนึ่ง ที่ต้องเปลี่ยนแปลงเป็นไปตามกาลเวลา เราจะดูแลร่างกายด้วยความเคารพและรักอย่างพอดี ไม่ฝืนไม่ปฏิเสธความจริง แต่ไม่ให้ความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นมาบดบังความสุขภายในใจ การฝึกฝนจิตใจเช่นนี้ต้องใช้เวลา ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในวันเดียว แต่เป็นการเดินทางที่ต้องทำซ้ำๆ ทุกๆวันด้วยสติที่ตื่นรู้ ด้วยใจที่เปิดกว้างและอ่อนโยนต่อตัวเอง การเจริญสติในลมหายใจเป็นวิธีที่ง่ายและทรงพลัง เมื่อใดที่เรารู้สึกว่าความทุกข์จากสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้กำลังจะเข้ามา ให้หยุดนิ่ง หายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงลมหายใจที่เข้าออกอย่างตั้งใจ และค่อยๆปล่อยวางความคิดและอารมณ์ที่ก่อกลุ่มใจ ในช่วงเวลานั้น ใจจะเริ่มสงบลง และเราจะเห็นว่าความทุกข์นั้นเป็นเพียงการเกิดขึ้นผ่านชั่วขณะหนึ่ง ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา ด้วยการฝึกฝนเช่นนี้ เราจะพัฒนาปัญญาในการรับมือกับความไม่แน่นอนของชีวิต ไม่ใช่ด้วยความกลัวหรือความหลีกเลี่ยง แต่ด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งและการปล่อยวางอย่างสมดุล เมื่อเราเดินบนเส้นทางนี้ไปเรื่อยๆ ใจจะกลายเป็นเหมือนภูเขาที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวแม้ลมพายุจะโหมกระหน่ำ เหมือนแม่น้ำที่ไหลลื่นไม่ติดขัดกับก้อนหินบนทาง และเหมือนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่เปิดรับทุกสิ่งโดยไม่ตัดสิน ดังนั้น อย่ากลัวความเปลี่ยนแปลง อย่าหวาดหวั่นกับสิ่งที่ไม่อาจควบคุม แต่ฝึกใจให้เข้มแข็งด้วยสติและปัญญา และเรียนรู้ที่จะวางทุกสิ่งลงอย่างเมตตาและเข้าใจ นี่คือเส้นทางแห่งความสงบ เส้นทางแห่งความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดนอกใจ และเส้นทางแห่งอิสรภาพที่แท้จริงของจิตใจ เมื่อเข้าใจว่าไม่ทุกข์กับสิ่งที่เปลี่ยน ไม่ได้คือการฝึกใจให้มีสติรู้เท่าทันอยู่เสมอ สติเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เราไม่หลงไปกับความคิดที่วงเวียน ไม่จมปลักกับความรู้สึกที่ลบๆ และไม่ตกเป็นทาสของความคาดหวังที่เกินจริง ในชีวิตประจำวันเราสามารถฝึกสติได้ทุกขณะ ไม่ว่าจะเป็นตอนลุกจากที่นอน ตอนกินข้าว ตอนเดินทาง หรือแม้แต่ตอนทำงาน ให้เริ่มต้นด้วยการรู้ตัวว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก รู้ร่างกายที่เคลื่อนไหว รู้ใจที่กำลังคิดรู้ใจที่กำลังรู้สึก เมื่อใจสงบรู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่พยายามตัดสิน เราจะเริ่มเห็นว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง อารมณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ผ่านไป ความคิดที่เร่งรีบก็กระจัดกระจาย และความรู้สึกที่เคยหนักหน่วงก็คลี่คลาย ธรรมะของการไม่ทุกข์กับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้จึงกลายเป็นชีวิตจริง ไม่ใช่เพียงคำสอนในตำรา แต่เป็นประสบการณ์ตรงที่ใจเราได้สัมผัสเอง เมื่อเกิดความคิดว่าฉันไม่อยากให้สิ่งนี้เป็นแบบนี้ ให้หยุดและถามใจว่า นี่คือสิ่งที่ฉันควบคุมได้หรือไม่ ถ้าควบคุมไม่ได้ก็ให้ปล่อยวางด้วยใจที่สงบ ในวันใดที่ใจเริ่มอ่อนแอหรือทุกข์มาก จงจำไว้ว่าสิ่งนั้นก็ผ่านไปเหมือนคลื่นในทะเล ทุกข์นั้นเกิดขึ้นและดับไปตามกาลเวลา เราไม่จำเป็นต้องเกาะติดมันเอาไว้ เมื่อใจมีความสงบและปล่อยวางได้ จะเกิดความเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่น เพราะเข้าใจว่าทุกคนล้วนเป็นผู้เดินทางในโลกแห่งความเปลี่ยนแปลงนี้ ทุกคนล้วนเจอความไม่แน่นอนและความสูญเสีย การเข้าใจและปล่อยวางจึงเป็นหลักฐานของความรักและความเมตตาอย่างแท้จริง ไม่ใช่ความรักที่ยึดมั่นหรือครอบครอง แต่เป็นความรักที่เปิดใจรับฟังและเข้าใจ ในตอนท้ายของแต่ละวัน ลองใช้เวลาสักครู่หนึ่งในการนั่งนิ่งๆ ทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น รับรู้ความรู้สึกทั้งดีและไม่ดีโดยไม่ตัดสิน และปล่อยวางสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ให้หลุดจากใจไป การฝึกเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอจะทำให้ใจค่อยๆเข้มแข็งขึ้น ไม่หวั่นไหวต่อเหตุการณ์ภายนอก และพร้อมเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงอย่างมั่นใจและสงบ